โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาววัวนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสามนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มีโอกาสเดินทางกลับมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ พอดีระหว่างทางจะกลับ ที่กรุงเทพนะครับก็คือ อ่าไปทำงานที่ลาดกระบังนะครับพอดีผมมาเจอ ฝูงวัวนะครับฝูงวัว บรามันนะครับลูกผสมครับเยอะมากเลยนะครับ ก็พอดีอยากจะสัมภาษณ์นะครับไม่รู้ว่าจะได้สัมภาษณ์ไหมผมเห็นคุณตาอยู่ตรงนั้นนะครับพอดีน่าจะเป็นวัวขาวโบ๊ทนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปสัมภาษณ์แจนะครับแต่ว่าพอดีจอดรถเจอที่ฝูงวัวตรงนี้นะครับ เป็นฝูงวัวใหญ่นะครับน่าจะมีอยู่หลายเจ้าก็ประมาณ สามสี่ เจ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์นะครับ ถ้ามีโอกาสนะก็คือฝูงวัวตั้งแต่นู้นครับยาวมาถึงนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองไปสัมภาษณ์นะครับ อันนี้อยู่พิกัดนะครับถ้าด้านหลังนะครับจะเป็น อำเภอพยัคฆ์นะครับอีกประมาณสิบกิโลนะครับ อำเภอพยัคฆ์นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับอีกประมาณสิบสามกิโลนะครับ วันนี้ช่องมีตังบรามันฟาร์มนะครับเดินทางนะครับกำลังจะกลับลาดกระบังนะครับก็มีโอกาสเจอฝูงวัวบรามันนะครับลูกผสมนะครับ นะครับอยู่ใกล้เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ พี่น้องนะครับพี่น้องเจ้าของวัวนะครับประมาณประมาณสามสี่เจ้ามั้งเขาจะลองไปสัมภาษณ์ดูเนาะ ครับก็เดี๋ยวรอสักพักนึงครับเดี๋ยวเอาแมสก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์ น่าจะเป็นน้าๆนะครับเดี๋ยวลองไปดูสัมภาษณ์ดูครับ เพราะว่าเดินทางกลับตอนเย็นจะเจอตลอดนะครับฝูงวัวฝูงนี้นะครับ พิกัดน่าจะอยู่อำเภอพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาววัวนะครับวันนี้ ขออนุญาตใส่เป็นภาษาอีสานเนาะเดินทางกลับมาจากไอ จากบ้านเนาะผมอยู่เมืองสวงเนาะอยู่จังหวัดเลยเดินทางกลับระหว่างทางนะครับ เอ่อข้างข้างหลังทางบนนะครับเป็นเป็นอำเภอพยัคฆ์นะครับสิบประมาณสิบกิโล ก็เท่าเดินทางนะครับตามถนนเส้นนี้ครับจะไปพุทธไทยสงฆ์เนาะประมาณสิบสามกิโลครับ ซึ่งระหว่างทางครับเจอง่วงงามเนาะสายบรามันลูกผสมนะครับหลายหลายตัวมากก็เลยเดี๋ยวจิขอเป็น สัมผัสด้านหน้าเป็นภาษาอีสานเนาะนี่หน้าเจ้าของวัวหน้าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับอันนี้พี่กัดอยู่ไสนอนะ
อืมบ้านตะลอก
มันตลอดเนาะ
ตำบลเม็กดำ
ตำบลเมกดำอำเภอยังครับ
พยัคฆ์
อำเภอพยัคฆ์เนาะ
จ้า
จังหวัดมหาสารคามเนาะ วันนี้มันมีหน้าเนาะหน้าผู้หญิงแล้วก็มีน้องผู้ชายครับเจ้าของงัวน้อง แล้วก็จะมีหลายๆเจ้าเนาะหน้าเนาะอยู่เทียงหน้าบนอีกสามท่านนะครับนู้นอยู่ตรงนู้น ครับอยู่นี่ประมาณจักตัวหน้างัวอยู่นี่
บ่มันสิเป็นร้อยพุ่น
เอองัวที่เป็นรอยเบิ่งครับอันนี้งัวงัวหลายเจ้าเนาะ เนาะอันนี้เบิ่งใกล้ๆเนาะโอ้ยมีแต่มีแต่ตัวแมวเนาะหน้าเนาะนู่นเนาะ อย่างอย่างไพ่อย่างเบิ่งข้าวได้บ่ อย่างไพ่เบิ่งเนี่ยเห็นงัวงามเดี๋ยวพี่น้องเพิ่น พอดีเฮ็ดไอ้ YouTube นะครับพอดีกลับมาจากบ้านก็เลยอยากยัง ไอ้พาเบิ่งงัวเนี่ยพอดีพอดีผมวนไปแล้วผมยังก็เลยไปแล้วแหละก็เลยวนกับรถกลับมาครับพอดีเพื่อที่พี่น้องมาเปิดช่องมีตังมามั่นฟาร์มเนาะ อ่าถ้าจะลูกพี่น้องใช้ไอ้ว่าลูกผสมนะครับมันอยากจะมา อ่าเขาเอื่นมาให้จะสนใจนะครับเดี๋ยวมาแบ่งไปเลี้ยง อันนี้ซื้อไอ้หน้าครับเนี่ย
บ่ลาจ้า
หน้าบัวล่า นะครับอยู่บ้านตาลอกเนาะมีหน้ามีเบอร์โทรวะ
บ่บ่ได้ถือ
เออบ่ได้ถือเนาะก็คือบ้านตาลอก อยู่บ้านตาลอกอำเภอพยัคฆ์เนาะ
จ้ามีแต่เด็กน้อยล่ะเบอร์โทรนั้น
อ่า เออเบอร์โทรเดี๋ยวจะไปขอน้ำน้องๆเพื่อที่พี่น้องเขาสนใจบ้างครับงัวหลายหลายทุนครับฝูงนี่แต่ห้องหน้ามีตัวเด่นเนี่ย
คุณได้กินนมอยู่คุณ
โอ้
หลายตัวเก้าตัวสิบตัว
ปกตินี่แต่ละเจ้านี่มันมีจัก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 เจ้าของนางสิจักตัวครับ
สิบสามสิบสี่ตัวนี่
สิบสามสิบสี่ตัวบ่อ๋อ ไอ้ส่วนบางสี่เขาเจ้าผสมบ่หรือเขาเจ้าไอ้ผสม
ผสม
ผสมตัวครับ
จ้าผสมทั้งตัวทั้งน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อบ่ อ๋อส่วนมากอยู่นี่เขาใส่พ่อพันธุ์ตัวใดนอนน่ะ
พอพันธุ์กับของบันเมียงแรงนะ
อืมมันเป็นผสมตัวบ่น่ะ
จ้าผสมตัวบันเมียงแรง
อ๋ออยู่นี่ผสมจากบาทเนาะ
พันหนึ่งก็มีพันหาก็มี
อ๋ออ๋อ พันหาพันหนึ่ง
แล้วแต่น้ำเชื่อ
อ๋อไอ้ผสมเทียมเนาะ
จ้าผสมเทียม
มันผสมตัวได้ปะเนี่ย
ผสมตัวกับพันหนึ่ง
อ๋อคมตัวเท่านั้นเนาะ
จ้า
อยู่นี่มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่
บอ
บ่มีเนาะ
มีตั้งแต่
ไอ้วัววัววัวเถิกหน่อยบ่
เอาหอเอาหลอดเลย
อ๋อเอาหลอดผสมหลอด
จ้า
อ๋อเบิ่งเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งใกล้ๆงัวอันนี้เขาเอิ้นงัวไล่ทุ่งนะครับเนาะ
จ้าไปทุ่ง
แถวแถวสารคามครับ นี่ครับงัวแต่ว่าหลายๆครับนุ่นจักเจ้านะก็น่าอยู่นี่
นี่นะ
เออจักเจ้าอยู่นี่ส่วนนี่ เบิ่งครับ
หกเจ้าเจ็ดเจ้าคนตัวหลาย
หกเจ็ดเจ้าครับพอดีผมเห็นตาหนึ่งเล่าเลี้ยงอยู่เทื่อน่ะเป็นงัวขาวบด
เออเออแม่
ผมก็เลยว่าจีแวะถามเล่าพอดีให้เห็นงัวอยู่นี่มันฝูงไงก็เลย ขอมา บ้านตาลอกเด้
บ้านตะลอกตำบลเม็กดำ
เออ ตำบลไหนก่อน
เม็กดำ
ตำบลเม็กดำบ้านตาลอกตำบลเม็กเม็กดำ
เม็กดำ
เอ่ออำเภอพยัคฆ์
พยัคฆ์
จังหวัดสารคามครับ
สารคาม
อยู่ติดถนนนะครับมึงเส้นนี้ออกจากไอ้อำเภอพยัคฆ์มาประมาณ สิบเอ่อแปดโลครับอยู่อยู่กลางทงครับนี่
แปดโล แปดโล
ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงแลงครับ
เขาพุทธสงฆ์กับสิบกิโล
เออสิบไปถึงพุทธสงฆ์ก็สิบกว่ากิโลข้างหน้านี่เห็นหลังคาสีขาวนี่มันไอ้โรงสีเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นโรงสีนะครับนี่ครับอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่
พยัคฆ์
อ่าแถวโรงสี ถ้าอยากไปบ่งหันจากบาทแน่น่ะฝูงนั่นมันคืองามเลยเนาะ โอ้มีแต่ง่วงงามเนาะ โอ้ง่วงหน่อย นะครับ ว่าจะให้มาออก YouTube นะไอ้เขาจะเล่าอยากไอ้เปล่าเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเล่าไว้อยู่ถ้าเธอพี่น้องกัน เอื้อนยังว่าพี่น้องกันเลี้ยงงัว YouTube ถ้าเธอเขาจะสนใจมาเปิดเบื้องเนาะ น้องไอ้ขอขอเบอร์จังหน่อยได้ปะ ถ้าเธอเขาจะสนใจไหม บอกเบอร์ได้ปะ
เบอร์อัน
เออเบอร์โทรนะ
ครับ
อ่าบอกเบอร์ได้ครับ
ศูนย์หกสี่ห้าศูนย์แปดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
อ่า เอาอีกทีนึงครับ
ศูนย์หกสี่ห้าศูนย์แปดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
อ่าโอเคน้องอย่างนอนเนี่ย
น้องฟอดครับ
น้องปอดเนาะอยู่อำเภออยู่อำเภอไหน
อำเภอพยัคฆ์ครับ
อำเภอพยัคฆ์เนาะอยู่อำเภอพยัคฆ์โอเคเดี๋ยวไปเบิ้งงัวฝูงนี่ครับขอบคุณหลายด้วยน้อง นี่ไปเบิ้งหน้าเราพาไปเบิ้ง อืมครับงัวฝูงนี่โอ้งามงามมันมีหลายฝูงเนาะ เห็นอันนี้กลุ่มมีไงก็เลย เลย เห็นหน้าเขาเจ้าผ้าหยังเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ว่าไอ้มีเลี้ยงหัวหารมาน่ะ
ก็มีแหน่ส่วนน้อย
บ่ให้กินน้ำคนแรกมาน่ะ มันขับงัวเพิ่นโอ้พี่ดี พี่คือภาษาอีสานเขาอุดมสมบูรณ์เนาะนี่ครับ นี่งัวโอ้งัวเพิ่น นี่ โอ้งามเนาะ ส่วนมากกันมีพ่อค้ามาบ่น่ะหรือว่า
มีคือกันมีซุมื้อ
บ่นายห้อยมาหาซื้อเด้อ
มีอยู่
บ่โอ้ขายยังไงเนาะน่ะปกติส่วนมาก
ก็แล้วแต่ราคาของงัวตัวหน่อยตัวใหญ่
บ่ โอ้เบิ่งตีราคาเลยบ่
สองหมื่นสามหมื่นขึ้นไป
โอ้สองสามหมื่นเคยขายแพงสุดเท่าไหร่ครับช่วงนี้
สามหมื่นนี่แหละ
โอ้งัวบ่แพงเนาะอยู่นี่เนาะ ตอนนี้
สามหมื่นกว่า
ตั้งแต่เลี้ยงงัวมาเนี่ยเคยขายได้แพงจักบาทอะนะ
ก็ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนี่ละ
โอ้งัวสี่หมื่นห้าหมื่นโอ้ก็ราคาก็พอดีๆเนาะ
ปีหนึ่งก็หลายบาทอยู่
โอ้ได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 ้โอเคอันนี้ของผู้ใดฝูงนี่งัวฝูงนี่
ก็มานับกันนั่นแหละคุณนั่งอยู่คุณหลาย
บ่ ไอไอบ้านหน้านี่อยู่อยู่โซนใดของอันของไอของอำเภอพยัคฆ์อยู่ฝั่งทางพุ่นวะ
ลูกนี่นี่ฟังนี่
นี่ครับหลังคาสีอัน
จ้าจ้าอันนี้เลยเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าด้วยบ่
อันนี้เป็นป่านี่เป็นมัดป่า
วัดป่า
เออ
โอ้เลยท่านหุ่นเข้าไปน้อยบ่
เออเลยเข้าไป
ทั้งหมดนี่คืออยู่ฝั่งทางพุ่นหมด
จ้า
อ๋อ
ฟังถนนทาง
เออก็คือไหลข้ามทงมาทางพุ่นเนาะ
จ้าลอดสะพานใหญ่ขึ้นไปเลย
อ๋อมันจะมีสะพานอยู่หันบ่
จ้าสะพานใหญ่เออเออลอดสะพานขวามถนนบ่ได้
โอ้ไหลตอนในทางพุ่นบ่ครับ พูดนะมันจะมีสะพานอยู่หน้าเขาจะอยู่ตอน
อันตรายความถนนอันตราย
อ๋อมันง่วงมาหลายฝูงเงี้ยเนาะ
จ้า
ได้ได้มื้อนี้ก็ขอบคุณน้าเนาะมื้อนี้ตอนเย็นเราสี่โมงเลยเดินทางกลับลาดกระบัง ไอ้น้า ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ที่ให้ เขาเรียกนะให้ความรู้เล็กน้อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็โอเคที่ตั้ง ของงัวฝูงของน้าเนาะเนี่ยเนาะ
จ้าจ้า
โอเคโอเคแล้วเด้อน้าสวัสดีสวัสดี เดี๋ยวโอกาสหน้าฮัจะผ่านมาเจียวขนมมาฝาก
จ้าจ้า
โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับไปแล้วครับ โอเคครับนี่ของน้าอีกผู้หนึ่งเนาะก็สวัสดีครับน้า
ครับผม
พอดีเดินทางกันเขาไปลาดกระบังเนาะผมมาจากไอ้ เมืองสวง
อืม
ร้อยเอ็ดพอดีเห็นงัวฝูงไงนู่นมันของพี่ๆเขาจะอยู่ถึงหน้าครับ
แม่นโมโหน้ำกันนี่แหละ
เออก็เลย อันนี้หน้าขอแนะนำตัวเนี่ยหน้าเสียงเนาะ
อ๋อซื้อสุบันหลอดสุโข
อ่าอยู่พิกัดอยู่แสที่ตั้ง
บ้านตะลอกนี่แหละตำบลเมฆดำ
เออบ้านตาลอกตำบลเมกดำอำเภอพยัคฆ์เนาะเนาะ
แม่นครับ
จังหวัดมหาสารคาม วันนี้ผมเจองัวไล่ทุ่งเนาะฝูงไง นี่ครับหน้าของหน้าเรา ครับของไต่คนหนึ่ง
อืม
อันนี้พ่อจะแนะนำเดี๋ยวพ่อของอันนี้ฝูงของหน้าเนาะมีอีกตัวเนาะ
ของผมมีอยู่แปดตัว
มีของหน้ามีอยู่แปดตัวเนาะแต่ว่าของกลุ่มนั้นอีกประมาณสี่ห้าคนมาเนาะหน้า
แม่น
ประมาณอีกเกือบสามสิบกว่าตัวเนาะหน้าเนาะ
แม่น
ส่วนมากอะไรมาเลี้ยงแถวนี้บ่
แม่นครับนี่แหละลงทุ่งนี่แหละ
โอ้แต่ว่าบ้านอยู่ฝั่งพุ่นพุ่นเนาะ
บัวของถนน
พูนทางขามสมุนทางพุ่นครับหน้าว่าจะว่าแต่ว่าต้องเรียนไอ้ต้องข้ามไอ้สะพานเนาะ
สะพานมันมีมันมีท่อน้ำรอดอยู่นะ
เพราะฉะนั้นมันอัน โอ้นั่นมันจะมีท่อน้ำครับต้องรอดเพอมันอันตรายงัวมันฝูงแง่นะครับอยู่นี่นะนู่นนั่นฝูงคาบัวของตาคนนั้นก็งามอยู่ครับ
อืม
อันนี้ ส่วนมากอยู่นี่เฮาอั่นไปพอพันธุ์คุ้มฝูงจังไดน่ะหรือว่าผสมหลอด
ผสมหลอดกับโตคุ้มฝูงมันเป็นของบ้านอื่นที่เขามีบ้านนี้บ่มีถ้าเรามี
อ๋อ อ่าบ่ทันได้มีอันบ่มีบ่มีคมโตเนาะเป็นของบ้านอื่นเขาเจ้าเอาจากจังไดเนาะเขาสิเอาคิดจังได
แมนแต่ว่า คุ้มโตนี่มันตัวตัวละพัน
ตัวละพันบ่
แมน
สายใดนอพอพันมันนี่จำได้บ่
พอพันมันก็อยู่บ้านอื่นผิดนะครับ
อืมอยู่ฟังพูนเนาะเห็นเห็นผู้เห็นหน้าผู้หญิงว่าอยู่
แมนแมนแมน เออ
มันคันในผสมหลอดเด้ส่วนมากใส่พอพันธุ์ตัวใดเนาะน่ะ
ก็ก็แล้วแต่คนมักไหม
เออส่วนมากอยู่นี่ใส่ตัวใดนะ
ช่วงนี้ดังๆกับพวกงูไอ้เคเอพวกงูไอ้
ฮะ ซีไว้บ่
แมน
อ๋อเชี่ยกับซีไว้ อ๋อ ของหน้าเป็นไงอยู่นี่ราคามันดีบ่น่ะ
ก็ใครอยู่เด้ล่ะช่วงนี้
เนาะช่วงนี้เนาะน่ะเนาะ
แมน
เคยขายช่วงไอ้งัวตอนนี้เป็นราคาได้สูงสุดตัวเจ้าบาทแล้วน่ะ ทุกมื้อนี่
ว่ายช่วงมันแพงๆช่วงบุ้มบุ้ม
เออ
บางสามสี่ปีก่อนนะมันก็ตัวละเจ็ดแปดหมื่นไปแล้ว
โอ้เจ็ดแปดแปดหมื่นเนาะขั้นช่วงนั้นก็สิประมาณสามสี่หมื่นเทียเนาะราคากลาง
แม่ตอนนี้อยู่ประมาณนี้แหละ
อ๋อราคากลางๆเด้
เออเจ๊ตัวนี้ก็ ในเดี๋ยวนั้นผมซื้อมาใหม่นี่แหละ
ใช่ใช่น่ะแนะนำไหม
นั่นนั่นตัวผุดตัวผุด
ตัวใดตัวนั่นบ่
เงา
อ๋อนั่นน่ะ
ตัวผุด
นั่นบ่
แม่ผมซื้อมาสามหมื่นหา
โอ้ตัวรุ่นครับน่าบอกว่าสามหมื่นหานะครับราคาก็บ่แพงเลยเนาะก็พอเอามาเล่นได้
แม่น เออ
จังซี่นี่ใส่พอตัวได้ไปนะครับนี่นี่ตัวน้อยๆนี่กำลังงามๆนี่
เออตัวนี้ใส่เอียงเนาะพันเอียงซื้อมาเอียงเนาะซื้อมาได้
ไอ ไอเลือดไอนี่บ่ผสมผสมหลอดบ่ครับอ๋อนี่ผสมหลอด
แม่นผสมหลอดนี่กับแม่นคือกันนี่ หัวดุน
โอ้นี่ครับหุ่นหลุนเดี๋ยวก็มาเห็ดเขาเนาะบ่เห็ดเขาก็ปล่อยเลยเด้
มันธรรมชาติไหมมันรุนได้นี่
อ๋อบ่ อ๋อ ส่วนมากก็ไอส่วนมากคันเป็นตัวเถิกนี่ขายออกบ่
แม่นแต่ต้นแดงผมมันกำลังห่วงผมมันขำไปผู้ยันไปถนน
อ๋อแต่ว่าคันเป็นตัวแม่จะไว้เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์บ่น่ะอ๋อ
แม่พันธุ์เนี่ยแต่ตัวนี้แหละเป็นแม่พันธุ์
ครับนี่เห็นมาหน้าแล้ววะ โอเคนี่ครับหน้าหน้ายักตัวหน้าของหน้า
ของผมต้องเบิดแปดตัว
โอ้หน้ามีแปดตัวไอ้สองตัวนี่ก็แม่นบ่สองตัวนี่
ปอนี่ตัวนี้เนี่ยกินนมอยู่นี่อยู่นี่แล้วก็ไปพุ่นพุ่น
โอ้นี่ของหน้าแล้วเนาะ
ไปพุ่นไปทั้งเทิงพุ่นมา
อันนั้นอันนั้นเราสิตายของมันน่ะบุญบุญ
รับบุญกิน
ตาบุญถิ่นเนาะ นะครับขั้นสนใจครับอยู่ไอ้บ้านนี้ก่อนนะ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
บ้านเดียวกันเนาะก็
อยู่ข้อใกล้ๆกัน
เออแล้วก็สนใจมาได้น่ามีเบอร์โทรบ่ บอกบอกง่ายที่พี่น้องใน
ฮะ
YouTube หรือพี่น้องไอ้สนใจงัวอยู่แถวละเอียดหรือว่าสารคามกาฬสินธุ์ภาคอีสานเฮาอยากได้ก็ถ้าจะเขาจะขอมาเบิ่ง
อืม
ฝากเบอร์โทรให้ผมนะครับ
ก็เบอร์ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
แม่นครับ
หน้ายังเนาะ
ซื้อไอ้อบตอบตสุบันมั้งสิ
อบตอบตสุบรรณ
เออรถโขบันตลอกนี่
อ่า บ้านตะลอกครับโอเคก็มาติดต่อหน้าได้
ครับผม
อ่างัวกลุ่มใหญ่อยู่ห้องน้าเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องหลายนะครับก็สนใจก็มาเบิ่งเลยครับอู้
แล้วก็เล่นน้ำกันนั่นเลย
ยาวทั้งหมดเลยมีผมเห็นหน้าประมาณเกือบสิบคนมั้งอยู่นี่เนาะ
แม่น
บ้านตะลอกครับมาเบิ่งเอาครับ
เจ้าเราเก็ตตัวแปดตัวแล้วก็เล่นบางคนก็สิบกว่า
แม่นก็ แม่นงามงามครับกูมันโหนครับงามงาม
อืม
ก็ผมมีโอกาสก็แวะมาเบิ่งเนาะหน้าเนาะอยู่ใกล้ช้างเขายังก่อนหน้านี่
ครับครับ เพชรพยัคฆ์ครับ
เอ่อเพชรพยัคฆ์นี่ครับช้างเขาเพชรพยัคฆ์ครับ
แม่ตรงขามกันนี่แหละก็บันตะลอก
นี่ครับอยู่ตรงเอ่อบ้านตะลอกก็ตรงขาครับช้างเขานะครับ
แมน
เพชรพยัคฆ์นะครับ
อ่าเพชรพยัคฆ์ลงสีข้ามเพชรพยัคฆ์
โอเค อ่าได้ได้โอเคครับอันนี้ก็มาหาอีกของนายอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะนานวลเนาะนานวล
จ้า
ไอ้พิกัดบ้านเฮาตั้งอยู่ไสเนาะ
บ้านตะลอกจ้ะ
บ้านตะลอกเนาะแสดงว่าอันนี้คือ
ตะลอกตะลอกหมู่เจ็ด
เอ่อบ้านตะลอกอำเภอไอ้ตำบลเมกดำวะ
อำเภอพยัคฆ์เอ้ย
อำเภออำเภอพยัคฆ์เนาะ บ้านตะลอกอำเภอพยัคฆ์เนาะ ก็พอดีเห็นหน้าของหน้ามีมีหลายตัวงามๆนะครับ
จ้ะ
เออแม่ไอ้หน้านวลเนาะของหน้ามีอีกตัวเนาะ
รวมกันตัวน้อยกับเป็นแปด
เออของหน้ามีอยู่แปดตัวเนาะนี่ครับมีขอขอเรียกไทยของเราก่อนมันนี่ก็ ช่องมีตังบรามันฟาร์มครับขอกราบลาสวัสดีก่อนเดินทางไปลาดกระบังต่อสวัสดีครับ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 